สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอทรายมูล ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมคณะครู กศน.ตำบล ร่วมพิธีเปิดอบรม โครงการ การดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทรายมูล กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการอบรมดิจิทัลชุมชน หลักสูตร สิบสอง ชั่วโมง ระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า กรกฎาคม ณ กศน.ตำบลไผ่ กศน.ตำบลทรายมูล และ กศน.ตำบลดู่ลาด สอง งานการศึกษาต่อเนื่อง ติดตามการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มที่จบตามหลักสูตร การนำไปใช้ การต่อยอดเป็นอาชีพ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กรกฎาคม ทุกกลุ่มที่ได้ดำเนินการสอนของแต่ละตำบล สาม งานจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ให้บริการส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอทรายมูล สี่ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมคณะครู กศน.ตำบล ร่วมต้อนรับคณะนิเทศจากสำนักงาน กศน.จังหวัดยโสธร ในวันที่ เก้า กรกฎาคม ณ กศน.อำเภอทรายมูล กศน.ตำบลไผ่ กศน.ตำบลทรายมูล และ กศน.ตำบลดู่ลาด ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมคณะครู กศน.ตำบล ร่วมบริจาคโลหิต ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ณ หอประชุมอำเภอทรายมูล